สวัสดีครับ อ้าวสวัสดีครับ
โอ้
วันนี้วันนี้วันนี้
บายสวัสดีครับ
วันนี้จะพาไปไอ้นี่เขาสวรรค์ครับ วันนี้มีไปกันประมาณสัก ยี่สิบกว่าลำ ประมาณสามสิบพี่ลำบอก นี่ ดู นี่มารออยู่ปั๊มหนองโพกัน เดี๋ยวรอพี่ๆทางปั๊มปั๊มเขาอยู่ปั๊มไหนไม่รู้แหละ
กลุ่มใหญ่ครับกลุ่มใหญ่รอกลุ่มใหญ่มา
เดี๋ยวสักเจ็ดโมงครึ่งน่าจะได้ออกครับ นี่
ไปครับ
ก็มาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราออกไปนู่นเลย ออกไป ไปที่ไหนต่อพี่
ไปเขาเขาสวรรค์พี่
ไปเขาสวรรค์เลยนะดิ่งยาว
แต่จุดรับคงยังไม่ได้แวะเพราะมันเยอะจัด
เดี๋ยวไปแวะร้านกาแฟก่อนใช่ไหม
ต้องไปแวะปั๊มน้ำมันพีทีซับป่าหวายก่อน แล้วเราต้องไป เติมน้ำมันครับ
สวัสดีพี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ยังไม่ได้แก่เลยสุดท้ายเนี่ย
สวัสดีพี่ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ชาย
ดีครับ
เมียไม่อยู่หนูร่าเริง โอ้บรรยากาศที่ไหนเมีย เมียไม่อยู่หนูร่าเริง
พร้อมหรือยัง <laughs> สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เอาพี่ดามา
ไม่รู้
เอ้า
เดี๋ยวก็มา อยู่ปั๊มน้ำมันเมื่อกี้นี้ อ่ะตอนนี้ถึงร้านโมไอแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวรอสักกินกาแฟก่อน สักเก้าโมงครึ่งค่อยออกไป เดี๋ยวพาไปดูว่ามาเยอะแค่ไหน นี่มี เอ ดี วี มาด้วยครับ เอ ดี วี หนึ่งร้อยห้าสิบ ให้นำมาก่อน นี่มี ห้าร้อย เอ็กซ์ มีพี่ใหญ่มาด้วยแอฟริกาทวิน
มันขี่แม่อะบอกให้ จริงๆ จอดห้าร้อยด้านในเลยอ่ะ แล้วขี่ในเนี้ยขี่ในเมือง
พาดจ่าหมูหน่อย
พี่ไปไหนมา
ไปไหนนครนายก
ไปเขื่อนมาเหรอ
เขื่อนขุนด่านน้ำเยอะไหมถามนี้
ใช่น้ำ เขาปล่อยน้ำ
อ๋อ
ถามนี้เขื่อนขุนด่านน้ำเยอะไหม
ปล่อยน้ำเลยเหรอ
ระบายน้ำช่วงนี้นะฝนตกเยอะ
อ๋อ ปล่อยเยอะไหม
น้ำ ยังไม่ระบายนะ
เมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้เว้ย
ทำไม
หนักไม่หนักเดินขึ้นเนี่ยร้านกาแฟอ่ะ
คาเฟ่เหรอ
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
สะดุดเนอะ
เรานี่
ถึงขั้นขาอ่อน
เอาตะไคร้ไหม เฮ้ย มีตะไคร้ไหม แจกอะไรอ่ะ
ใช่พี่คนนี้ใช่ไหม
ใช่
เอาโอเคผมไม่
แจกอะไร
มีป่ะมีป่ะมีเหรอ
ไม่ได้ให้เอ้ยไม่ได้แจกพี่สาย
ใส่อะไร
สายฟ็อกไงเหลืออยู่สองอันสุดท้ายนะ
อ๋อ ไม่พี่ยังไม่ได้ไง
ใส่ของอ่ะอยากได้ใส่ของอ่ะ อยากได้ใส่ของอ่ะ
เนี่ยไปขอมาอีกนะ บอกพี่บอลน่ะ
พี่ผมไปขอเขาบอกหมดแล้ว
บอกพี่บอลว่าขออีก
เขาบอกเอาไปหมดแล้ว
เฮ้ยใครตามมาคนละ กินอะไรเฮ้ย
รอเล่น
แล้ว สรุปเราคนเดียวเสื้อกี่ตัวเนี่ย เอาไปให้ใครเมียน้อยมั่งหรืออะไรมั่ง
ให้ลูก ให้ลูกตัวหนึ่ง อ้าวมาถึงก็ได้เลย
เอาลาเต้
ไอ้มดของมึงเลยเนี่ย
ฮะ
ของมึงเลยเนี่ยของมึงของชอบเลยเนี่ยดูดิ
โอ้โห
เอาไปแกง
เป็นไง
นี่ถ้าเอาไปแกงนะไปต้มไก่นะ
เออ
อย่างนี
อะไรอ่ะ
้ ซา มันถูกกฎหมายแล้วปลูกซา
เหรอ
ครับผม
นี่เขาโตไวใช่ปะ
เอ้า นี่เราก็ต้องมีการวิเคราะห์นะนี่ต้นตัวอะไรตัวผู้ตัวเมีย
ไหนไหนดูไง
นี่ถ้าตัวผู้มันจะมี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 หงอนเห็นไหมมีกระดออ่ะ
อ๋อเออตัวเมีย
ถ้าตัวเมีย ในนี้ไม่มีมันจะหยุ่มหยุ่มมันจะหยุ่มหยุ่ม
เหมือนอะไร
ฮะ มันเป็นโพงโพง <laughs> หางกระรอก
ไปเดี๋ยวเราไปเขาสวรรค์เลยพี่
ใช่ครับ
ไป เดี๋ยวออกจากนี่ก็ดิ่งตรงไปเขาสวรรค์เลยครับ ก็เดี๋ยวไปดูว่าสวยขนาดไหน
ไม่ช่วงจังหวะเราขึ้นเนิน ส่งเลย ถ้าพี่ส่งไม่ไหว หรือประคองไม่อยู่ ถ้าพี่จอดปุ๊บพี่กำเบรกหน้า มันไหลลง ไหลใช่ เพราะขาเราเบรกหลังไม่ได้อยู่แล้ว ใช่ครับ ใช้วิธีดับเครื่องปล่อยคลัตช์ โอเคนะครับ
ไอ้ล้อมันล็อก
ใช่ให้ล้อมันล็อกแทนเบรกหลังครับไป
ไปก็เดี๋ยวลองดูครับ ว่าจะขนาดไหน
ตอนนี้ก็เริ่มทยอยขึ้นบนเขาสวรรค์กันเรื่อยๆนะครับ ใจจริงผมก็อยากลงคลิปทั้งหมดตอนขึ้นนะครับ แต่กลัวมันจะนานเกินไป เลยตัดมาเป็นช่วงๆให้พี่ดู ก็เดี๋ยวลองไปดูกันครับว่าทางขึ้นจะยากขนาดไหน จริงๆพอเจอทางขึ้นตรงนี้ผมก็แทบจะเลี้ยวหัวกลับเลยครับ แต่ก็ทำไม่ได้ครับ รับปากเขาไว้แล้ว เราต้องรักษาคำพูด ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะโหดกว่านี้ไหม ผมก็ไม่รู้วิธีขึ้นหรอกนะครับ ว่าตรงไหนมันต้องขึ้นลายไหนอะไรยังไง ผมก็เห็นทางว่ามันตรงไหนมันเรียบ ผมก็ไปทางนั้นแหละครับ ก็จะมีรถใหญ่สวนลงมาด้วยเหมือนกันนะครับ ใครจะขึ้นมาก็ขับขี่ด้วยความระมัดระวังนะครับ ระวังรถสวนลงมาด้วยครับ ทางบางช่วงมันก็ยากง่ายสลับกันไปนะครับ แต่บางช่วงมันก็ขับยาก บางช่วงมันก็ขับง่าย บางช่วงมันก็มีร่องน้ำ บางช่วงมันก็ขรุขระอะไรแบบนี้ เราต้องใส่ใช้สายตาดีๆเลยครับ มันเป็นการขึ้นเขาครั้งแรกของผมที่โหดมาก แต่ผมก็ว่าโอเคนะครับ มันได้ skill การขี่ด้วย ก็ต้องยืนขี่ครับ บอกตรงปวดไข่มาก ไอเนินตรงนี้ผมว่ามันเป็นเนินที่ยากที่สุดสำหรับผมเลยนะครับ พี่ๆอาจจะดูในคลิปมันไม่ชันมาก แต่ของจริงมันโคตรจะชันเลย ผมว่ามันยากที่สุดเลยสำหรับขึ้นมาเนี่ย
ดับดับไอ้ off run เลย off run เออ ปล่อยคาร์ด เออเลย
ก็หลังจากเราขึ้นเนินนี้มาได้แล้ว เราก็มายืนให้กำลังใจพี่ๆที่ขึ้นตามมาทีหลังนะครับ มากับทีมงานทางดำหมดนี่คอยช่วยเหลือกันตลอดเวลานะครับ พี่ๆเขาคอยช่วยเวลาขึ้นเนินไม่ได้รถจะล้มอะไรเงี้ย พี่ๆเขาคอยพยุงขึ้นมาให้
เอาทำไมไม่เติมอ่ะ
ขึ้นมาแล้วเหรอ
เฮ้ยแม่งคุ้มว่ะ
ผมมักสวยจริงนะ
เฮ้ย
คุ้ม
ใช่แล้วก็น้อง
คุ้มมากน้อง
สวยไหม
สวย สวยมากเลย
ถ้าเนี่ยนะถ้าอยากจะแบบได้อันซีนจอดรถราคาคาคัดเอาไว้อะ คาเกียร์ตรงกลางแล้วถ่าย
เฮ้ยเป็นไงเพื่อน
สบายสบายอยู่ๆก็คบกันไป
เฮ้ยเป็นไรอะ เป็นไรอะ
มึงไม่ขี่เองไง
ฮะ
มึงไม่ขี่เองไง
เป็นไร
มันจะมันเหรอวะ กูหมดแรง
บอกได้คำเดียวครับเพลงนี้ต้องเข้าฉันมาทำอะไรที่นี่
ไปครับ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนต่อ
พี่ปอนยังเป็นไงหิวน้ำ พี่ปอนหิวน้ำ
พี่ปอนหิวน้ำล้ม เดี๋ยวไปดูข้างบนกันครับว่า สวยแค่ไหน ก็แต่เรานำมาก่อน เราจะขึ้นไม่ได้ออฟโรดขึ้นมา ถือว่าทางขึ้นยากเลยนะครับยากพอสมควรเลยผมเพิ่งมาครั้งแรกเลยครับ ก็แต่เนินนี้ก็ง่ายกว่าเนินเมื่อสักครู่ เมื่อกี้นี้โอ้โห ยากเหมือนกัน เป็นไง
เรากูมาทำไม
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ไป
เดี๋ยวกูดูมันก่อนลอกลอกกันบ้านก่อน
ยืนนะพี่ยืนยืน
เมื่อกี้ไม่มีคนให้ลอกกันบ้านเลย
ยืนขับง่ายกว่า
จริงๆที่พวกผมขับขึ้นมากันเนี่ยผมก็มีภารกิจที่เอาน้ำมันมาส่งให้พี่ๆเจ้าหน้าที่ข้างบนฐานสองนะครับ
เอ๊ะ มาถึงแล้วนะครับ
ว้าว
ถึง
ล้มไปหนึ่งดอก
คุณอดัมอ่ะ คุณอดัมไปไหนคุณอดัมคุณพี่อดัมครับ
ถึงเขาสวรรค์นี่ใครบอกว่ามาไม่ถึงนี่เรามาแล้ว เรามาเยือนแล้ว <laughs> ถามว่ามาทำไม
ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่
โป่งแห้งเหรอ ห้วยม่วง
เออดีครับสวย
ถ้ามีคนถามผมจริงๆนะฮะว่าขับขึ้นมาทำไมกัน ทางก็ลำบาก ระยะทางก็ไกล ผมคงตอบได้คำเดียวครับว่าผมคงอยากขี่ขึ้นมาดูธรรมชาติสวยๆของบ้านเราข้างบนเนี่ย อยากให้ทุกคนรู้ว่ามันสวยขนาดไหนจริงๆต้องขอบคุณกลุ่มทางดำหมดนะครับ ที่ชวนพวกเรามา แต่ถ้าหากพวกพี่ๆไม่ชวนพวกเรามานะ ผมก็ไม่รู้หรอกว่าผมจะมีโอกาสขึ้นมาสักครั้งในชีวิตไหม
เดี๋ยวเราลงกันเลยครับ เดี๋ยวจะลงไปสวนภูหลาต่อเดี๋ยวไปนั่งพักกินข้าวกันก่อน เออเดี๋ยวไปถ่ายไปเล่นน้ำ เดี๋ยวไปถ่ายรูปที่นั่น ที่นั่นก็สวยครับเดี๋ยวพาไปชม
ตอนขึ้นมาเราว่าเออสบายแล้วเราขึ้นมาถึงแล้วขาลงคงไม่เท่าไหร่ ที่ไหนได้ล่ะ ยากเหมือนกัน
ผมได้ไหม ฮะ
ขึ้นว่าลำบากแล้วลงก็ลำบากเหมือนเดิม <laughs> สวัสดีครับเป็นประสบการณ์ใหม่ดี เราก็ค่อยๆลงนะครับ เพราะว่าเราไม่ใช่มืออาชีพทางด้านนี้ <laughs> ขึ้นมาได้ก็บุญแล้วครับ ไม่ได้ล้มอะไร สนุกดี แล้วเราก็ค่อยๆ ไต่ลงไป เราก็เชนเกียร์ลงเรื่อยๆนะครับแต่เบรกเป็นช่วงๆ ขาลงก็ไม่ยากเท่าไหร่ ไม่เหมือนขาขึ้น ก็ถ้าใครมี skill ขับรถทางทางฝุ่นก็ น่าจะไม่ยากสำหรับเขา ผม แต่ก็มาสักครั้งหนึ่ง จะได้เป็นประสบการณ์เรา แต่ถือว่าสวยครับคุ้มถ้าใคร จะลองมาถ้า ห้าร้อย เอ็กซ์ จะลองมาก็มาได้ครับค่อยๆขึ้นค่อยๆลง ต้องมามีคนขึ้น มีคนขึ้นด้วย ช่วยๆกันประคองกันไปครับ มันมีเนิน เนินขึ้นเนินยากเนินเดียวแหละครับ นอกนั้นก็ไม่ยากละขึ้นสบายสบาย
ก่อน น้องรถมาผมรอก่อน
ดีแล้วพี่ชัยไม่ขึ้นอ่ะ
ไม่ขึ้นก็โดนโดนตรงนี้แหละ
ล้มอยู่เนี้ยเมื่อกี้ลงมา
เพราะว่า
ตรงทางลาดอ่ะ
มันยากยากเลยแหละยากพอ
ชันยิ่งกว่านี้
โอ้ยโอ้ยแล้วเบรกหักซะลึกด้วยขี่กลับยากอีกทีนี้
สมควร ล้มเหรอ
เบรก
ล้มดิ
ล้มตอนขึ้นเหรอ
ล้มตอนลงนี่แหละ
จากแฮนด์ไปเลย
ไม่กะให้มันพลาสติกอยู่แล้วด้วยมันไม่ใช่
อ๋อล้มตอนลง
เออล้มตอนลง
ใช่เมื่อกี้ลงมาเห็นพอดี ดีลงมากับชาวบ้านสองสองคันนะไม่อย่างนั้นยกไม่ขึ้น
โอ้แล้วดูเบรกหักอีกโคตรลึกเลยอ่ะ
เบรกเท้าเอา
ได้อยู่
ได้อยู่
ได้อยู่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  เอาหาจริง
อ้าว
ปล่อยค่อยๆแตะ
ทำใจยาก เมื่อกี้นี้ก็จะร้องไอเนินล่องอ่ะ
ดูสภาพรถ <laughs> ล้อทองนี่ว่า
ล้อทองเพื่อน
รอกันทุกคันนะ
เดี๋ยวขับรถพี่ชัยลงไปก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวค่อยมารับพี่ชัยขึ้นมา
พี่เขาล้ม
คุณเหลือค่อยเดินตามไปก็ได้
นี่ คันนู้นพี่
คันนู้นล้ม
หักเบรกหัก เออเดี๋ยวให้พี่ก็พี่ลง ลงยากกว่าขึ้นนะ <laughs> แล้วมึงจะ
ไม่ดีนะมึงไอ้บอส
เอาพี่ชาย
มาแล้วมาแล้วตัวช่วยมาแล้ว
ฮะ เขาไปข้างไหนมา
เอาย่าไปฝากลูกไหม
อ่าผู้หลาครับ
ไปสวนผู้หลา
ก่อนไว้ปะ
ไอ้นี่ยังไม่ได้สั่ง
โอ้ยเหนื่อยวะ
ขับผมไหม ขับผมป่ะ
ไปต้อง ไม่เป็นไร เขาไปไหน สวัสดีครับ
ขาอ้อมหรืออะไรเนี่ย
ไม่รู้
ก็หลังจากลงเขามาเราก็ได้มาแวะบ้านสวนภูหลาครับ เดี๋ยวเราก็จะกินข้าวที่นี่เลยครับข้าวกลางวันที่นี่เลย แล้วก็ที่นี่มีที่พักด้วยนะครับ มีที่กางเต็นท์มีห้องพัก ยังไงก็ถ้าใครอยากมาก็ลองติดต่อดูครับ บ้านสวนภูหลาที่นี่สวยครับ อยู่ติดริมธารเลย
มีพื้นโชว์ไปที
เฮ้ย โอ้ยสัตว์โอ้ยสบายโถผมขึ้นรอบเดียวจบโถ
รอบต่อไปอะ
รอบต่อไปไปดิ
เอาไอ้เหี้ยเล่นอะไรเงี้ย โอ้เล่นงี้ไม่เล่นด้วย
โอ้โหตายอยู่เหรอโอ้
ก็สำหรับทริปเขาสวรรค์นี้ก็คงต้องขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับถ่วงท้าย Story เราด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ
หมดแล้ว